มือจะหนัก
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้ารถจักรยานไฟฟ้านะครับ ที่เราสามารถทำเองได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับชุดมอเตอร์จะเป็นมอเตอร์ DC นะครับ 250 วัตต์สั่งจากประเทศจีนนะครับ เราใช้สเตอร์ ทั้งชุดที่แถมมากับกล่องเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้เราจะเอากล่อง control ใส่ไว้ในกล่องด้านนี้นะครับ ระบบ 24 โวลต์นะครับ เราก็สวิตช์กุญแจปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชุดที่มาจาก พร้อมกับชุดมอเตอร์หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับการประกอบแต่ละชิ้นนะครับ ใน รถจักรยานไฟฟ้าแต่ละขั้นตอนนะครับ
เดี๋ยวทองมันรู้นะมึงเนี่ย เรียบ
เออแต่นะ